ไม่นะทุกคนแย่แล้วทำเพื่อดี เรียนเรา ตัดผลผลิตหมดแล้วเจอภาวะน้ำท่วมทุเรียนต้องตายแน่ๆเลย เจอแพร่ลั่งน้ำท่วมทากเยอะพนีจะรอดไหมคะทุกคน และเราจะมีการจัดการกับปัญหานี้อย่างไรเดี๋ยวตามมาดูกันค่ะ สวัสดีค่ะเราอยู่กันกับเจ๊กุ๊กเฮงฮวดลุยสวนตอนนี้เรามาลุยสวนกันที่อำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะทุเรียนแปลงนี้นะคะก็เป็นทุเรียนที่มีปริมาณเยอะมากๆเลยอายุก็อยู่ที่ประมาณยี่สิบปีนะคะตอนนี้ผลผลิตก็ตัดกันไปแล้วประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะก่อนหน้านี้นะคะเราเจอกับภาวะฝนตกชุกติดต่อกันเป็นเดือนทำให้เกิดพื้นที่ ในแปลงทุเรียนนะคะเจอภาวะน้ำขัง ทำให้ตอนนี้นะคะต้นทุเรียนของเรามีสภาวะที่โทรมนะคะเจอภาวะโรคไฟทอปเทอร่าหนาวคอดินและก็โรคราสีชมพูรุมเรามากๆเลยค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเจ๊กุ๊กจะพาเกษตรกรทุกคนนะคะเรามาเรียนรู้เทคนิคกันว่าหลังจากนะคะทุเรียนเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จแล้วเรามาเจอสภาวะสภาวะน้ำขังภายในแปลงตอนมีปัญหาสุดโทรมเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าเราจะมีวิธีในการจัดการกับปัญหาเหล่านี้อย่างไรตามกันมาเลยค่ะ ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆกันนะคะ และเรื่องสำคัญนะคะอันดับแรกที่เจ๊กุ๊กนะคะให้ความสำคัญในการดูแลทุเรียนช่วงเก็บเกี่ยว หลังจากเจอสภาวะฝนตกชุกนั่นก็คือนะคะแนะนำให้เกษตรกรให้ความสำคัญกับการกำจัดเชื้อราก่อโรคภายในแปลงค่ะเพราะก่อนหน้านี้นะคะหลายๆฐานก็คงจะทราบกันแล้วว่า ต้นทุเรียนนะคะที่เจอกับสภาวะน้ำขังนะคะก็มักจะเกิดโรคไม่ว่าจะเป็นหนาวคอดินไฟทอปเทอร่านะคะหรือราสีชมพูเพราะเราไม่รู้เลยนะคะว่าเชื้อโรคนะคะที่มากับน้ำในช่วงน้ำขังจะเป็นเชื้อราก่อโรคอะไรบ้างดังนั้นนะคะเกษตรกรจึงควรจะมีการกำจัดเชื้อราก่อโรคภายในแปลงเป็นอันดับแรกค่ะ และสำหรับนะคะเป็นตัวยาที่เจ๊กุ๊กนะคะแนะนำให้เกษตรกรชาวสวนทุเรียนนำมาใช้ในการกำจัดเชื้อราก่อโรคภายในแปลงหลังจากเจอสภาวะน้ำขังนั่นก็คือนะคะจะมีตัวยาซินแม็กและกาบรูซอยค่ะซึ่งตรงนี้นะคะก็จะช่วยในการกำจัดเชื้อราก่อโรคไม่ว่าจะเป็นหนาวคอดินไฟทอปเทอร่าและราสีชมพูค่ะและสำหรับนะคะอัตราการใช้ผลิตภัณฑ์ตัวกำจัดเชื้อรานะคะที่เจ๊กุ๊กได้แนะนำไปนั่นก็คือสามารถนำตัวบลูซอยและตัวซินแม็กนะคะมาบวกรวมกันใส่ภาชนะนะคะ อัตราร้อยซีซีถึงร้อยห้าสิบซีซีนะคะแล้วก็ราดนะคะบริเวณโคนต้นนะคะมาบริเวณปลายทรงพุ่มให้ทั่วทางทรงพุ่ม หรือนะคะเกษตรกรอาจจะเลือกใช้โดยใช้ทั้ง ขนาดใหญ่นะคะสองร้อยลิตรโดยใส่ไปอย่างละลิตรนะคะโฟกัสต้นทุเรียนให้ได้แปดตอนถึงสิบตอนค่ะและเทคนิคที่สองนะคะที่เจ๊กุ๊กอยากจะฝากให้กับเกษตรกรนำไปใช้นั่นก็คือการสร้างระบบรากไม้ให้กับต้นทุเรียนค่ะอย่าลืมนะคะว่าทุเรียนที่อยู่ในช่วงระยะการฟื้นต้นนะคะก็จะทำให้รากทุเรียนมีสภาพอ่อนแอและยิ่งมาเจอกับสภาพน้ำขังภายในแปลงนะคะก็จะทำให้รากทุเรียนของเราเสียหายบอบช้ำมากๆเลยการกินอาหารก็ทำได้ไม่เต็มที่ดังนั้นนะคะเจ๊กุ๊กจึงแนะนำให้เกษตรกรเรียกรากหรือสร้างระบบรากไม้ให้กับต้นทุเรียนยังจะช่วยให้ต้นทุเรียนของเรานะคะดูดกลิ่นปุ๋ย ได้ดีขึ้นและต้นทุเรียนก็จะฟื้นตัวได้รวดเร็วเช่นกันค่ะ และสำหรับสินค้านะคะที่เจ๊กุ๊กอยากจะแนะนำให้เกษตรกรนำไปสร้างระบบรากไม้ให้กับทุเรียนเราจะใช้ตัวไรฟอนและแรนดัมแอลค่ะโดยตัวสินค้าสองตัวนี้นะคะกันก็คือไรฟอนและแรนดัมแอลจะมีคุณสมบัติในการกระตุ้นการแตกรากไม้ให้กับทุเรียนโดยตรงและที่สำคัญนะคะยังเป็นตัวที่ช่วยในการ ลดความเป็นกรดหรือปรับโครงสร้างให้กับดินค่ะและโดยอัตราการใช้นะคะในตัวสร้างระบบรากไม้ในก็คือใช้อัตราหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบซีซีโดยนำทั้งสองตัวนี้นะคะมาบวกรวมกันใส่ภาชนะนะคะหรือบัวรดน้ำราดบริเวณกลางทรงพุ่มมาอย่างปลายทรงพุ่มนะคะหรือนะคะเกษตรกรที่มีส่วนปริมาณเยอะแบบนี้อาจจะใส่ไปกับทั้งนะคะขนาดใหญ่สองร้อยลิตรนะคะโดยใส่ไปอย่างละหนึ่งลิตรแล้วก็ฉีดให้ได้แปดถึงสิบตอนนั่นเองค่ะและสำหรับเกษตรกรหลายฐานนะคะที่ได้นำเทคนิคของเจ๊กุ๊กไปลองทำกันดูแล้วนะคะก็จะสังเกตเห็นว่า ใบทุเรียนของเรานะคะหรือมีการแตกใบไม่ไม่เข้ามา หลังจากนี้นะคะเจ๊กุ๊กก็รู้ว่าเกษตรกรหลายคนกำลังมองหาปุ๋ยที่จะนำไปใส่กับต้นทุเรียนแต่เจ๊กุ๊กข้องดปุ๋ยเคมีไว้ในระยะแรกก่อนนะคะเจ๊กุ๊กจะแนะนำให้เกษตรกรเลือกใช้กลุ่มปุ๋ยอินทรีย์เคมีที่มีค่าอินทรีย์วัตถุสูงนะคะอย่างเช่นแปดสามสาม อินทรีย์เคมีตัวนี้นะคะจะมีอินทรีย์วัตถุที่ค่อนข้างสูงนั่นคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และยังมีแคลเซียมบวกเข้าไปให้กับเกษตรกรอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยค่ะสำหรับปุ๋ยตัวนี้นะคะก็จะมีค่า พี เอช เป็นกลางต้นทุเรียนสามารถดูดกินปุ๋ยและนำไปใช้ได้อย่างรวดเร็วและที่สำคัญนะคะจะทำให้ใบทุเรียนของเราแตกออกมาทั่วทรงพุ่มใบเราจะเขียวเข้มมากๆเลยค่ะ เจ๊กุ๊กนะคะฝากไปถึงเกษตรกรหลายฐานที่กำลังเจอและประสบปัญหานะคะต้นทุเรียนโทรมหลังจากภาวะน้ำขังภายในแปลงนะคะอย่ารอนะคะให้ต้นทุเรียนของเรามีอาการคันโคม่านะคะแล้วถึงจะมารักษาเพราะการรักษาภายหลังนะคะอาจจะไม่ทันการไม่ทันเวลาและยิ่งจะส่งผลนะคะให้เกิดการแพร่เชื้อภายในแปลงอย่างรวดเร็วทำให้ต้นทุเรียนของเรามีความเสียหายเพิ่มมากขึ้นค่ะและสำหรับวันนี้นะคะเจ๊กุ๊กเฮงฮวดก็หวังว่าทุกท่านนะคะจะได้รับความรู้ในเรื่องของการนะคะ เจอสภาพต้นทุเรียนในระยะฟื้นต้นและเจอสภาพน้ำขังภายในแปลงค่ะจะได้นำไปปรับใช้เพื่อให้ทุกท่านนะคะได้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะและหากใครนะคะมีข้อสงสัยในการดูแลทุเรียนนะคะก็สามารถทักนะคะมาทางเพจร้านเฮงฮวดการเกษตรนะคะตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์ได้เลยค่ะ โอกาสหน้านะคะเราจะเจอกับคลิปดีๆหรือเทคนิคใดๆในเรื่องของการทำสวนทุเรียนนะคะรอติดตามเจ๊กุ๊กนะคะเป็นกำลังใจให้เราด้วยและโอกาสหน้าเจอกันไหมนะคะสำหรับวันนี้เจ๊กุ๊กขอลาทุกคนไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ